สวัสดีครับคนที่ยังไม่ติดตามอ่ะ ติดตามมินด้วยนะ ตอนเนี้ย 88.5% ยังไม่ติดตามมินเลยอ่ะ ติดตามมินด้วยนะ ขอร้องแล้วนะ
กดติดตามและกดรูปกระดิ่งตรงนี้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาพบกับช่อง MiMintCH อีกแล้ว วันนี้นะคะมินจะมาสอนการเปลี่ยนเพศนะคะทุกคน ใน The Sims นี้ไม่จำกัดว่าเราจะเป็นผู้หญิงหรือว่าผู้ชายนะคะ สามารถเปลี่ยนไปเป็นเพศหญิงเป็นเพศชายได้นะคะ ถ้าเราโตแล้วนะคะ เดี๋ยวมินวันนี้เราจะมาทดลองกับน้องมิกกี้น่ารักนั่นเองนะคะ ในเมื่อน้องมิกกี้อยากเป็นผู้หญิงเราก็ต้องตามใจน้องมิกกี้นะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปเปลี่ยนเพศกันเลยค่ะ อันดับแรกนะคะ เราจะต้องให้ ซิมตัวละครที่เป็นเด็กนะคะ หรือว่าโตแล้วนั่นเองให้มาอยู่ในกรอบเรานะคะ นี่น้องมิกกี้ก็แบบว่าใกล้จะอายุอันนี้แล้วนะคะ มินก็เพิ่งมาทำให้นะคะ เพราะว่ามินเห็นน้องคนนึงรีคอมเมนต์เข้ามานะคะ ก็เลยอยากจะมาทำให้ดูนะคะ โอเค ต้องให้น้องมิกกี้นะคะ เข้ามาอยู่ในกรอบเดี๋ยวมินจะขึ้นที่เอาใส่ไว้ในกรอบให้นะคะ ทุกคนแบบนี้นะคะ เดี๋ยวขึ้นให้เลยนะคะ เป็นหน้าปกคลิปนะคะ แล้วทุกคนก็สามารถเข้าไปกดดูแล้วก็ทำกันได้นะคะ ให้เรากดไปตัวตรงนี้นะคะ กดเข้าไปเลย แล้วเราก็กดไปที่ Messenger นะคะ เพื่อที่เราจะดูว่า เรามีพ่อแม่หรือพี่น้องอะไรหรือเปล่านะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปเช็คกันก่อนนะ นี่กดเข้ามาแล้วนะคะ แล้วเราก็กดมาดู โอเค มีพ่อเป็นมิวนะคะ มีพ่อเป็นกัฟเปลี่ยนนะคะ เปลี่ยนทุกคนไม่ใช่นะคะ ให้กัฟเป็น mother นะคะ ทุกคน ไม่ต้องดูตรง father นะคะ โอเค แล้วก็มีพี่ชายน้องชายนะคะ ไม่รู้เหมือนกันว่า เป็นพี่ชายหรือน้องชายนะคะ มินเป็นคนสร้างเองมินก็ลืมนะคะ แล้วก็มีเพื่อนเป็นแม็กนะคะ โอเค แล้วต่อมานะคะ ให้เรากดไปที่ตัวม้าแขวนเสื้อตรงนี้นะคะ กดไปเลยค่ะ กดมาเรียบร้อยนะคะ ให้เราไปกดที่ DNA นะคะ ทุกคนกดเข้าไปเลย แล้วก็เปลี่ยนเพศตามใจเราได้เลยนะคะ เปลี่ยนเป็นเพศผู้หญิงกัน โอเค เราจะไม่ได้ชื่อมิกกี้แล้วนะคะ เราจะชื่อว่ามิกกี้นั่นเอง เอ้า โอเค <laughs> ต่อมานะคะ นามสกุลก็น่ารักเหมือนเดิมค่ะ เราสามารถปรับแต่งตัวละครได้เพิ่มเติมนะคะทุกคน แล้วแต่ว่าทุกคนจะปรับแต่งเป็นยังไงนะคะ โอเค ส่วนมิ้นก็แค่นี้ แล้วก็เซฟเลย แล้วก็ออกนะคะ โอเค เรียบร้อยนะจ๊ะ กลับบ้านมาดูว่าจะเปลี่ยนหรือเปล่า โอเควู้ฮู้เปลี่ยนนะคะทุกคนเรียบร้อยนะคะ เราเป็นผู้หญิงแล้วนะคะ แล้วก็ไปดูว่าพ่อแม่เรายังเหมือนเดิมไหมโอเค พ่อเราก็ยังเป็นมิวแล้วก็แม่ของเราก็ยังเป็นกัฟนะคะทุกคน แล้วก็จะมีพี่ชายน้องชายอีกนะคะ แล้วก็มีเพื่อนเป็นแม็กเหมือนเดิมค่ะ โอเค นี่นะจ๊ะอย่าลืมนะจ๊ะว่าฉันชื่อมิกกี้นะคะ ไม่ใช่มิกกี้แล้วนะคะ โอเคค่ะ อ่านผิดปะเนี่ย โอเค ขอตัวนอนก่อนนะคะ เพิ่งเสริมสวยมาสดๆร้อนๆโอเค นอนละจ้า ฝันดีนะคะทุกคน ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะคะ บ๊ายบาย กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะ